ดันเข้าซอย
น่าจะเกิดจากอะไรครับพี่ครับ ตรงนี้
โยกหลาย โยกแฮง
โอ้ยเนาะ
สูงกว่านั้นเนาะ
สูงกว่านั้น
แม่ ปีหน้ามาอีกอยู่บ่
ปีหน้าสิมาได้บ่
สวัสดีครับ วันนี้ผมและทีมงานลำบากทัวร์จะพาทุกท่านเดินทางไปหมู่บ้านริมแม่น้ำสาละวิน หมู่บ้านไทยภูเขา บ้านพะละอึ อำเภอสบเมย จังหวัดแม่ฮ่องสอน ซึ่งเป็นหมู่บ้านชายขอบที่บริการขั้นพื้นฐานภาครัฐยังเข้าไม่ถึง แต่พวกเราจะนำพาสิ่งดีๆ ที่ทุกท่านฝากไป ไปให้ถึงมือเขา การเดินทางครั้งนี้ใช้เวลาทั้งหมด 3 วันครับ จากอำเภอพนาพักที่จังหวัดสุโขทัย เดินทางต่อพักที่ม่อนกะละโก๊ะโจ แล้วก็ถึงบ้านพะละอึในเวลาบ่าย 2 ของวันถัดมา ซึ่งในระหว่างการเดินทางก็มีอุปสรรคปัญหาที่เราต้องแก้ไข อันเป็นปกติวิสัยของชาวลำบากทัวร์
บ่ยากปานใด ดันเข้าซอย
น่าจะเกิดจากอะไรครับพี่ครับ ตรงนี้
โยกหลาย โยกแฮง
โอ้ยเนาะ
สูงกว่านั้นเนาะ
สูงกว่านั้น
เหล็กขาด
หาวิธีจั่งใดวะ
โอ้เย่ ว้าว ใจจะขาด โอ้ มา ไป ขึ้นเลย ขึ้นเลย โอ้
เป็นวิวหลัง วิวหลังจาน
สวัสดีครับเอาคนละ20 บาทค่ะน้อยสวัสดีครับก่อนลูกสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับก่อนลูกสวัสดีครับ สวัสดีครับลูกสวัสดีครับ
เอาของอยู่นะ ก็เลยมาจอดยังมาจอดยังมาเลย
โอ้ลืมไอ้คำปรึกษา
สวัสดีครับให้น้องด้วย ให้น้องตัวเล็ก
บอตอนนั้นเราก็จอดอยู่นะยายเอาไปซื้ออะไรเนาะ ยายกินขนม กินขนมด้วยไหมคะ กินขนมด้วยไหม กินได้ไหม
ชายตรงชายไม่มีตะเข็บ พับหนึ่ง เขาเรียกโพง
กินเบิดบ่หิ
ที่บอกแม่น้ำสารวิน
แม่น ที่ว่าจะนั่งเรือมาตอนแรกนะ อาจารย์เราอัน เตรียมเรือให้แล้ว นะ ขนม
นอนข้างหลังเลยเยอะแยะเลย
ขนมไหม สวัสดีครับ พี่
บุญธรรมครับ
บุญธรรม
ครับผม
ลงกันที่ไหนครับพี่
ครับในโรงเรียนแล้วครับครับผม
โอเค
ครับผม
ครับสวัสดีครับ โอ้ได้หน่อยครับ นี่ครับ โอ้ร้านนี้คือขายดีฮะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ เก่งมาก เก่งมาก สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่ชั้นไหน อยู่ชั้นไหนป.1 ป.2 ป.3 ป.4 ป.1 โรงเรียนอะไร โรงเรียนพะละอึหรือโรงเรียน สบเมย ไปกี่กิโล เดินเดินไป หรือว่านั่งรถขี่รถอย่างนี้
นั่งรถก็ได้ครับ
อ๋อ โอเค เอ้า มาใส่มานี่ นี่ไหม นี่ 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 บอนี่ กระจกเขานี่
เอา
ถูกครับ
โอ้ย ตุ๊กตา
นี่เลย
ตุ๊กตา
ขอบคุณค่ะ อ๊บ โอ๊ย หล่น มีกี่ตัว ตุ๊กตา
ตัวเดียว ตัวเดียว
ตัวคู่กัน นี่ดิข้างหลัง เอาอีก ขนมมาอีก
โอ้ มีสองคน
อึ๊บ เอานี่เลย ขอบคุณค่ะ หล่น เอานี่ไหม
เบาเฮ็ดเป็นบ่ล่ะ อึ๊บ เบาเป็นไหม
เอานี่ไหม
เดี๋ยวเตรียมเงินก่อน
โอเค บ๊ายบาย เอานี่เลย ขนม เอาหมดเลย โอ้ย ตก เอาตุ๊กตาไหม
เอา ตุ๊กตา ตุ๊กตาให้
เอานี่ไหม
สองตัว ผู้หญิงไหม
เอาคนนี้
ตัวเล็กด้วย ตัวเล็กๆด้วย เออ นั่นแหละ
นี่ คนนี้
บ๊ายบาย สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ขอบคุณครับ
พอแล้วลูก
บ่เกี่ยวกับราคาความสุขไม่มีราคาเดะ ตีราคาบ่ได้
ก็เหมือนกับที่พี่อิงพูดครับ ความสุขตีราคาไม่ได้ และสิ่งที่พวกเราทำร่วมกันก็เป็นความสุขที่ตีราคาไม่ได้ ขอบคุณหลายๆท่านครับที่โอนปัจจัยมา และก็สิ่งของบริจาคจนล้น จนเราต้องต่อเหล็กขึ้นไปหลายชั้น เพื่อจะนำของที่ทุกท่านให้มาไปถึงมือชาวขอบ ขอบคุณพระประหลัดวาโยที่ช่วยแนะนำช่วยประสานงานทุกอย่าง ขอบคุณพี่บุญธรรมอสม
สุข
หมู่บ้านพระอึที่ช่วยประสานงานและช่วยดูแลพวกเรา
เพียงเล็กน้อย
และขอขอบคุณลำบากทัวร์
สองเรายืนมองฟ้า
ทีมเกียร์มือพนาที่ทำให้พวกเราทุกคนมีความสุขด้วยกัน
มองเวลาที่เลยผ่าน
สำหรับวันนี้ก็ราตรีสวัสดิ์ครับ
ยิ้ม งดงามภายในใจ เรื่องราวจะผ่านไป ร่างกายเหมือนเวลา เราสอง นั่งมองดูแสงดาวส่อง ดวงดาวบอก ถึงการจากลา ให้รู้ ว่าชีวิตแสนดีมีค่า เมื่อมีเวลา ให้ใช้ด้วยปัญญา